สวัสดีครับวันนี้เราโอ้ มันอืดมากเลย สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ Fucking Cat Gaming ที วี นะฮะ เออก็มาอยู่กับ Game SCP ศูนย์ แปด เจ็ด B นั่นเองนะฮะ ก็มาอยู่กับแขกรับเชิญ จากรายการ Ramade Game Review นะฮะ ก็สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอเคครับ เรา โอ้ โอ้ ตอนนี้ก็นับเวลา จะสี่ทุ่มนะฮะ
<laughs>
เวลาน่าแคสเกมมากเลย โอเคครับ เดินเดินกันเลย โอ้ย
ครับผม
นะ โอ้ยขนลุก <laughs> นะเราเดินกับชั้นแรกอยู่ ซึ่งเป็นอะไรที่เดินสโลว์มากเลย โอ้ย ตอนนี้คุณ เออคุณริวรู้สึกไงบ้างครับ
หลังจากที่ได้ review เกมนี้ไปแล้วนะครับ ขอบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ คนอวดผีน่ามาถ่ายทำมากครับ
<laughs> โอเคครับ เกมนี้นะครับ แนะนำนะไม่ควรเล่นเงียบๆก็แม่ง <laughs> สุดยอด
เกมนี้นะครับขอบอกว่าแนะนำนะ เออของผมนะ ขอแนะนำว่า อย่าเล่นคนเดียวครับผม และอย่าเล่นตอนกลางคืน และอย่าเล่นกับ เล่นอย่าเล่นอย่าเล่นแบบว่าอย่าแหกปากแล้วคนอื่นด่านะ คนอื่นจะด่าได้นะ
โอเค
ต้องตื่นเต้นเอาสมควรเพราะว่าเกมนี้นะครับกราฟิกก็ค่อนข้างที่จะดีแล้วแถมเนื้อที่ยังใช้น้อยมากครับผม
เขาประหยัดครับ
ตอนนี้ ลงมาลงลงมาชั้นสองใช่ไหมครับ
โอเคครับ ก็อยู่ชั้นสองกันแล้ว เดี๋ยว
ตอนนี้
ก็แนะนำนะครับ ควรจะมีเพื่อนเล่นเป็นเพื่อนอยู่ข้างๆนะครับ
หลัง
และก็ไม่แนะนำสำหรับคนเป็นโรคหัวใจด้วยนะฮะ
แค่
คุณอาจจะไม่มีชีวิตกลับไปได้
คือ ผมผมโดนมาหนึ่ง step แล้วครับ อันนี้เราก็สเบลเฮยกันเลยทีเดียว
คุณเจอประมาณชั้นไหนครับเนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้ชั้นสามครับผม
คุณเจอชั้นสามใช่ไหม ไม่จริงใช่ไหม
จริงครับผมจริงมันเป็นเรื่องจริงครับ
ไอ้ตรงมุมนี้แม่งโอ้สุดยอด
เอ่อ แล้วคิดดูครับ ชั้นสี่แล้วครับผม
ชั้นสี่แล้วนะฮะ โอ้โหเย้
เอ่ออาจจะสังเกตนะครับว่าทำไมเราต้องพูดกันบ่อยๆนะครับมันมันหลอนจริงๆครับผมแล้ว
โอ้ จริงครับ
อันนี้มันเป็นเวอร์เวอร์ชั่นแบบกำแพงทั้งสองด้านเนี่ยเรามองไม่เห็นทางข้างล่างแล้วแบบ โอ้โห
เออ แล้วภาคนี้ก็ไม่สามารถกระโดดได้เลยนะฮะ
เดินได้อย่างเดียวครับผม
ใช่ครับ
เดินแล้วก็เหมือนบังคับเส้นทางครับผมสามารถเดินทางนี้ได้ทางเดียว
โอ้
อุ้ยเสียงเสียง
ไม่กล้าเดินลงไปข้างล่าง
เสียงอะไรครับเนี่ย
โอ้เสี่ยวมุมกำแพงมากเลยครับ
ชั้นห้าแล้วครับชั้นห้าแล้วครับ
ชั้นห้าแล้วเย้ ตอนนี้
นะครับ
เปิดแฟบเปิดแฟบแล้วก็สโลว์ด้วยนะ
เปิดแฟลชอ่าอันอันนี้ใช้แฟลชแบบความเร็วเท่าไหร่อะเอฟสามสิบสี่สิบ
ใช่ครับ โอเค
แนะนำแนะนำให้ห้าสิบนะครับ
เออปล่อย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 เรื่องแฟบไปต่อนะเรามาเข้าเกมกันดีกว่า โอ้
อ่าอ่า
มันมืดมืดไง
ไอ้ ก็ก็นอกเรื่องไงนอกเรื่องออกไปทางนู้นก่อนจะได้แบบเออไม่ต้อง กังวลอะไรมาก
โอเคโอเค
สนุกแล้ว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  เอาละครับเขาบอกว่าชั้นนี้นะครับทางคนอวดผีได้มาบอกแล้วครับว่ามีสิ่งลี้ลับซ่อนอยู่ก็เป็นได้
งั้น
หรือเปล่า
พี่ป๋องครับพี่ป๋องครับ
เรามาดูกัน
พี่ป๋อง
ภาพเริ่มมืดแล้วครับ
พี่ป๋องครับ ผมไม่ไหวแล้วครับ
ครับ ไม่ไหวแล้ว
โอ้แขนสั่น
เอ้าชั้นหกชั้นหกแล้วทำไมมัน อ่า เอ้ยโอ้โหขนาดผมดูผมยังเสียวตามแล้ว
โอเคเดี๋ยว นะฮะ
เอาละครับกำลังกำลังลงไปใช่ป่ะ
อย่ามาโผล่ตอนนี้นะฮะ
เอ้ยชั้นเจ็ดแล้วชั้นเจ็ดแล้วโอ้
นี่ นี่ก็เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจุดห้าสิบห้านาทีนะฮะ ก็มันสมควรแคสไหมเนี่ย
นี่ก็ ก้าวสู่สี่ทุ่ม
เหลืออีกห้านาทีเท่านั้นนะฮะเราจะก้าวสู่สี่ทุ่ม และนี่ก็สู่ชั้นแปดนะฮะ โอ้เดี๋ยว
ชั้นเจ็ดเจ็ดอยู่ครับเจ็ดอยู่ครับ
ก็ลงไปชั้นแปดครับ เออแปลกเนาะเกมมันลงแล้วมันนับมันมันนับชั้นขึ้นถ้ามีแต่นับชั้นขึ้นแล้วเอ้ย
อาจ
ชั้นขึ้นแล้วนับชั้นลง เดินลงเดินลงดิ
เออ ก็ประมาณว่าหันไปปุ๊บเจอพางเรียบร้อยโอ้โห อาจอาจจะเจอนะเวลาสี่ทุ่มก็เป็นได้
โอ้
โอ้นี่ผมดูผมยังขาเก่งอะเก่งขาเนี่ยโอ้โห ไหวไหวไหมครับ
ชั้นแปดแล้วอ่ะโอ้ยภาพแม่งเริ่มเบลอร์ โอ้
ใช่ใช่
เอ้ยเฮียบอส
<laughs> โอ้โอ้ no
โอ้
โอ้ no
เจอแล้วไงเจอ
โอ้ โอ
โอ้โอ้
้
โอ้ไม่ไม่เห็นน่ากลัวเลย
โอ้ไม่เห็นน่ากลัวนะครับ
ยัง ยังยังจะกล้าพูด
ผมสะดุ้งไป ผมสะดุ้งหนึ่งสเต็ป
ไม่เห็นน่ากลัวเลยยังจะกล้าพูดอีกเนาะเมาส์หันทิศไม่ถูก นะ ก็เป็นคน cast เกม ไม่ cast เกมผีมันก็เสียชาติเกิดหมด เราก็ต้อง cast กันสักเกมนะ เออเดี๋ยว
อาจอาจจะเอาเอ่อเครดิตของคนอื่นมาทำก็ได้นะแต่ว่าอันนี้ก็เออมันก็มันก็น่ากลัวอีกเกมหนึ่งแล้วแล้วก็พื้นที่ก็ใช้ไม่เยอะด้วยนะครับ
เขาเป็นเกมประหยัดนะ
ก็ลองเอาไปเล่นกันได้
เขาเป็นพวกเกมประหยัด
ตอนนี้ ก้าวสู่ชั้นที่เก้า
โอ้ <laughs> เดินไม่รอดแล้ว ดูเลยเกมผีมานั่งหัวเราะได้
เริ่ม เอ้ยมันต้องมีอารมณ์เฮฮามัน มาเครียดอะไรอย่างนี้ช็อกตายพอดี
ขนาดเฮฮาขนยังลุกอะ โอเคครับนี่เราก็สู่ชั้นที่สิบกันแล้ว
โอ้เพราะ
เดี๋ยว
ฉัน เอาละครับตอนนี้
ข้างหน้าชั้นที่สิบเอ็ดมีผีอยู่ก็อาจจะเป็นได้
เรา
โอ้ย
อาจจะเจอชั้นสิบสองก็เป็นได้
นะฮะสำหรับคนที่ดูอยู่นะฮะ อย่าเก็บไปฝัน
โอ้ยเป็นผมผมไม่เหลือแล้ว
นี่ก็สู่ชั้นที่สิบเอ็ด
หลังจากที่ review เอ๊ะทำไมชั้นที่หกมันไม่เจอวะผม review ชั้นที่หกนี่เจอเต็มเต็มเลย
ส่วนมาก มันจะเป็นการแรนดอมนะฮะ
อ๋อแรนดอมนะ
มัน แรนดอมเจอระดับชั้นนั่นเองฮะ
อาจ อ๋ออาจจะเจอณเวลาสี่ทุ่มเป๊ะก็เป็นได้
โอเค โอ้ย
ขาสั่นนะเนี่ย
ไม่สั่นอะสั่นแต่แขน มันกดไม่ถูก
เดี๋ยว เดี๋ยว
อ่านะฮะ ก็
เดี๋ยว
ฝาก channel ของ
ชั้นสิบสอง
อาร์ พี่พูดก่อนนะ
อ่าครับอ๋อถ้าเรื่องการฝาก channel ก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามคลิปของผมมานะอ้าวฝาก channel ไม่ใช่อันนี้มาอยู่ดีๆมาขอบคุณนะ
โอเคครับ
อ่าส่วน channel ของผมนะครับก็เข้าไปที่
ก็
YouTube นะ slash use นะตามด้วยมโหระบาซ่านะครับก็ เป็นแค่นามปากกาเฉพาะนะฮะส่วนรายการก็ชื่อรายการ Ramade Game Review ครับผมพิมพ์ได้ครับ RMDGP ครับ
โอเคครับ
อ่า ก็
ก็
ติดตามได้
สำหรับใครที่อยากติดตามนะฮะ เราจะมีลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะฮะ ก็โอเค มาเข้าเกมกันต่อ
เฮ้ยเลี้ยวแล้วเหรอเลี้ยวไม่มันเป็นทางเลี้ยวแล้ว
เลี้ยวแล้ว yeah
อาจจะเจอนะเวลาสี่ทุ่มเป๊ะก็เป็นได้
โอเคครับ เราก็เดิน
เฮ้ยมันมันมืดลงไง
มันมันเบลอร์แล้ว มันเบลอร์แล้ว เดี๋ยวโอเคครับ
เฮ้ยมันมัน มันเบอร์เบอร์เนาะตอนเนี้ย
มันเบลอร์แล้วครับ มันเบลอร์แล้วครับ มันจะชอบมาทางตรงฮะ ถ้าเจอเนี่ย <laughs> เพราะเคยเล่นมาก่อน เดินมาก่อนจะแคสนะฮะ
เอ้ย ขนาดนี้เวลาสี่นาฬิกา
โอเคครับ เราก็เดินตรงมันไปต่อนะฮะ ทางโคตรเลี้ยวละ โอเค แล้วเราก็ลงบันได
ทางมันค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวนะ
มันจะมีซิกแซกด้วยนะฮะ เพลงมันก็ดับติดดับแบบติดติดอยู่
อยาก อยากอยากรู้คนสร้างเกมจริงๆครับตึกมันเป็นตึกยังไงอะลงสิบสามชั้นจริง ลงไปชั้นใต้ดินหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ เขาอาจจะลงไปเดินนรกเลยนะ ไม่ใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยว เดินกันต่อ เสียงใครเดินวะ
โอ้ย ผมดูยังแทบคลั่งเลยครับตอนนี้
ขนลุกหมดแล้วนะฮะตอนนี้ ก็สู่ชั้นที่สิบสี่แล้ว มันเบลอขึ้นแล้ว
เอาแล้วน้องบาสครับภารกิจต่อไปครับลงไปที่ชั้นสิบห้าครับผม
ได้ครับ ตอนนี้ขาผมสั่นไว้ สั่นทั้งร่างกาย มันก็เป็นเกมที่ หลอนพอสมควรนะ น่ากลัวเหมือนกัน ก็ ถ้าผมให้คะแนน ให้สิบเลย
ถ้าเป็นผมผมว่าผมให้แปดดีกว่านะเพราะว่ามันก็เป็นแค่ทางเดินธรรมดาครับแต่แต่เรื่องถ้าให้มันตกใจเนี่ยผมให้เต็มเลยฮะ
ตอนนี้ก็สู่ชั้นที่สิบห้านั่นเองโอ้ย
เอาละเก่งมากเด็กๆอ่ะไปพักกันไม่ใช่
ไปพักกินน้ำก่อนไม่ใช่
อันนี้อันนี้คำ คำของพี่ป๋องครับผม
โอเคครับ ตึ๊ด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 มันใช้เวลาปาร์ตี้ล็อกไหมเนี่ย โอเคชั้นที่สิบหกแล้ว ชั้นนี้แหละครับที่เขามีประวัติกันไว้
ยัง มีประวัติด้วยอ่ะตอนนี้
นี่ครับเขาบอกกันอุ้ย เย้มาแล้วครับ เราเป็นชาวล็อกครับเราชอบวิ่งไปหามัน
เริ่มโดนแล้วครับ
yeah hello guy fucking bitch yeah hello hello เอ้ย มันมาแล้ว yeah
เอ้ย
เราต้องไปหามันครับ yeah สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับเนี่ย มีเรื่องมีเรื่อง
<laughs> เออ
โอเคครับ